สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้อง อากาศดีครับผมเมื่อคืนนี่ก็ ฝนเทั้งฝนเทั้งลมเทลงมา ตามด้วยไฟดับครับพี่น้อง ดับเมื่อคืนอ้อหอดประมาณ เที่ยงคืนหาทุ่มนี่แหละครับผมไฟจึงจะมา ครับ เอาก็ อากาศเย็นสบายเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็ติดต่อกับพ่อเจริญศิลป์บ่ได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ น่าจะมีปัญหาเรื่องฝ่าฝนคือกันครับพี่น้องเนาะครับเช้านี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนาของ พ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ ยี่สิบสี่เมษายนครับพี่น้องเนาะครับ ครับงวดว่างหันก็ พอกับมา หลักหน่วยตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ แปดครับผม แต่ว่าหลักสิบเพิ่นบ่มีสองครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าหลักหน่วยเพิ่นว่า แปดเน้นบนครับ เลขอะมาอยู่ครับพี่น้องเนาะสองแปดครับ เอา งวดวันที่ยี่สิบสี่นี่ตามกันต่อครับผม กับแนวทางหลักหน่วยของพอ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาพอกันเลยครับ พ่อครับ
โอ้
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเจริญศิลป์ครับผม
โอ้หวัดดีหวัดดีเข้ามาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อโอ้เมื่อคืนนี่ก็ ฝนแห้งครับเนาะพ่อเนาะ ลม
โอ้ยเชียงย่างเชียงล้มนอนอยู่หน้าบ่ว่าเชียงหน้าสิไป
โอ้เนาะ
ไฟดับพร้อมพ่อ
ไฟกับดับพร้อม
มันก็สิรับอยู่ละคันมันถือกินบ่ได้เลย
เออแม่นความพ่อหั่นล่ะ
แสดงว่าเป็น
เป็นหมด
เกือบแถบแถบอุดรเลยครับผม
เป็นหมดเป็นหมดหลายยกว่าก็คุ้มฟ้าคุ้มฝน
อืมคือ
เอ่อดับ
อืม
กันเลยคันว่าจั่งซั้น
ลัดรถ
ครับดับดับรัดเลยดีครับ
แมนแมน
เอาพ่อ มาเตาตามต่อเล่าเด้อครับผม
โอ้เล่าสิ
ครับผม
เหลือโอ้
หลักหน่วยมาอยู่บ่หลักสิบ
โอ้ประกบบ่ถูกเนาะประกบบ่ถูก
ลงบ่หอดครับผมลงบ่หอดสอง
เออเออลงบ่ฮอดสองมัน เอาไหม
ครับผมเอาไหมพ่อ
มันไม่ไม่ได้แต่มันไม่มาก็หาจับใจเอาละ
ครับ
เออลำน้อยมันก็มาอยู่ดอกเนาะว่าแปดก็มันก็แปดอยู่ดอก
แม่นครับผมเป็น บอกง่ายอยู่บอกแปดนี่ก็ได้ครับผม
เออ เพราะว่าบ่ได้เบิ่งเด้คือเด้มาเอ่อ
<laughs>
วัดที่เด้จังถามว่า โอ้ เขามาในบ้านยามมื้อเช้า
ครับผม
เรียกออกตัวใดล่ะ ออกสองแปดว่าซั่นน้องชายว่าเอา มันคือบ่เป็น
สามแปด
สามแปดสี่แปดไปแน่
ครับแต้มเดียว
เอาไหมมามาก็หาจับใจเอาเต็มที่
ครับพ่อ ครับผม
หากับหกเด้อ
วันนี้หากับหกครับผม
เออ หกคือจะ โอ้หก เออหกไปบนนั่นแหละ
หกเน้นบนครับห้า
โอ้
ล่าง
หาเล่นล่างมันจะเป็นเลขที่เขียวดอกที่มือแรงหลักหน่วยล่าง
โอ้ครับผม
เปลี่ยนตัวเสื้ออะไรเอฟซีทางที่ดีกับบนล่างคือเก่านั่นละ
ครับทางที่ดีกับ คูณบนรางไว้นะพี่น้องเนาะครับผมกลับน้ำจักหน่อย ครับ
เอาศูนย์ห้าเด้อ
ศูนย์ห้า
หนึ่งห้าสองห้าสามห้านี่ละ
ครับผม หนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ตัวแล้วครับผม
จักตัวแล้ว ที่ตัวแล้วก็เอาศูนย์หก
ศูนย์หก หนึ่งหก
หนึ่ง เออ
สองหกสามหกไล่ไปนะพอเนาะครับผม หลักสิบ
บ่มาก็บ่มาก็รับจิตจับเอาได้ให้ก็หาใช้เอาเอฟซี
ครับผม ห้ากับหก
อ๋อ แต่ที่ละ
ห้ากับ ไอ ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นที่พอมักส่วนตัวอะไรครับผม
มันหลักเจ็ดมันมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามนี่เนาะ
แม่นครับผม
อืม เอาเอาเอาอีกคู่นึงซะ
ครับผม
เอาเอาหาคู่ก็เก่าน่ะละ
ครับ
มันเอามันห่วงอยู่
ครับผม
ก็ก็ ก็ปีหากับปีหกเลย
สี่ห้ากับสี่หกครับผม
เน้นก็เน้น สามหกละ
ครับผมสาม สามหก
สามหกกับศูนย์หกเด้อ
ครับผม สามหกกับศูนย์หก
บัดนี้รักหาก็สองหากับศูนย์หาละ
เป็นสองห้าป่ะพ่อ สองห้ากับศูนย์ห้า
อืมรักหาเน้นศูนย์หากับสองหา
ครับผม
รักหกเน้นศูนย์หกกับสามหก
ครับผม ศูนย์หกกับ
เออมักส่วนตัวเชื่ออะไรเอฟซีทั้งที่ดีก็คุ้นบนล่างเอาล่ะ
ครับ ส่งไปแล้วป่ะพ่อสองตัวนี่สองไอ้นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วเนาะพ่อ ขึ้นรถแล้ว
โอ้โหตัวหลายๆอย่างที่ไอ้ ส่งไปก็เขาเหรอ
ครับผม ก็โอเคอยู่พอ
อย่าผิดตำแหน่งนะ
ไปซิ่งแซม
บอกอยู่ดอกว่าอย่าลงผิดตำแหน่ง
ครับ ขอให้ลงถูกตำแหน่งเด้อหน่วยเป็นหน่วย ครับ นี่ละห้ากับหก พี่น้องเนาะงวดนี้
หากับหกว่ามาแรงนี่เห็นอยู่ดอกเอฟซีกันบ่มากหลักสิบก็
ครับ
หาใส่เอาหาใส่เอา
ครับผม
หาใส่หาหาใส่หกนั่นละ
ครับ ถ้าผมมักหลักสิบ
ระวังเบิ้ลมันเบิ้ลก็หาหาหกหกนี่ละ
ครับ การเบิ้ลวันจันทร์ครับผมห้าห้าหกหก
พอวันจันทร์มันละออกเบิ้ลย่อกันเป่าสิเป่าหาหาหกหกนี่ละ
ครับ
มันเลย มืดเลย คนเคยเบิ่งโทรศัพท์มันเลยโอ้ย
มื่อนี้ว่าเขา
ออกมายก
สร้างให้ไปเอามื่อนี้ว่าพอ
เออย้ายวางซั่นละเขาท่านได้ถามเล่าอยู่
อืม
จากนี้ว่าจะไปก็จะให้เราไปเอาหรอกเขานัดมันบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เด้อ
ครับ ครับมื้อแลงให้นำเชียร์โทรเล่นนำบัดนี้โทรหาเลย
โอ้กันได้พอโทรหาดอกกันได้
ครับ ครับพ่อ
จัง
ครับ
เออจังสลาเขามาเสียน้ำเสีย
ครับพ่อครับผมครับขอบพระคุณพ่อเจริญศิลป์ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอ่อได้โทรศัพท์มันก็สิคุยกันง่ายอยู่ดอก
ครับพ่อ <laughs> ครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผมเอาสิรบกวน
เออ เออซ้ำนี้ละ
พ่อสำเนียงแล้วครับ
ซ้ำนี้ละซ้ำนี้ละ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เอาครับพี่น้องครับผมครับขึ้นติดต่อ พอบ่ได้นะครับผมเพราะว่า เทิงฝนเทิงลมเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็เลย ตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี แต่เช้าเลยครับผมวันที่ยี่สิบสี่เมษายนครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับ มื้อนี้เพิ่นให้ หลักหน่วย ห้ากับหกเด้อครับผมหลักหน่วยบนล่างห้ากับหกครับ หกเน้นบนห้าเน้นล่างแต่ว่าทางที่ดีก็ คูณบนล่างนะพี่น้องเนาะครับผม พอกระจับมาให้ย่างละ ห้าโตคือเก่าครับผมก็มี ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สองห้าสามห้าแล้วก็สี่ห้าครับผม ส่วนหกกับศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกเช่นกันครับแล้วก็ เลขกันเบิ่นคือห้าห้าหกหกเด้อครับผมครับนี่ก็คือ ลาวพัฒนาของ พ่อเจริญศิลป์เนาะพี่น้องเนาะหัวบังหันพ่อกับให้ แปดหลักหน่วยเน้นบนพร้อมครับพี่น้องเนาะเลขออกสองแปดครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถือหวยและเงินไปน้ำกัน ยี่สิบสี่เมษายนหกสิบหกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ